สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกวางตุ้งน้ำมันหอยนะครับทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน อร่อยเหมือนทานที่ร้านเลยครับทำได้ง่ายๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบของเราก็ไม่เยอะเลยนะครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นกวางตุ้งครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับ วัตถุดิบต่อไปก็จะเป็นแป้งสาลีครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย อันดับแรกนะครับ เราจะมาเจียวกระเทียมกันก่อนเลยครับ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วก็ใส่เป็นกระเทียมลงไปได้เลย ขั้นตอนการเจียวกระเทียมนะครับ ก็เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็เจียวไปได้เลยนะครับ เจียวจนเหลืองหอมแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลวกในส่วนของกวางตุ้งนะครับ ก่อนลวกนะครับ เพื่อนๆก็เตรียมน้ำแข็งไว้ด้วยนะครับ น้ำเย็นจัดเนาะนะครับ เมื่อน้ำของเราร้อนได้ที่แล้วนะครับ ก็นำกวางตุ้งของเราเนี่ยลงไปลวกเลยครับ นี่เลยนะครับ ลวกจนนิ่มหรือว่าสุกดีแล้วนะครับ ก็เอาไปน็อกในน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้แบบนี้ครับ เพื่อที่จะทำให้กวางตุ้งของเราเนี่ยมีความกรอบครับ แล้วก็ยังมีสีที่สวยด้วยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะมาจัดจานกันครับ ก็บีบน้ำออกด้วยนะครับ แบบนี้เลยจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดเตรียมไว้เลยครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำราดกันนะครับ ในส่วนของน้ำราดนะครับ ก็จะมีซอสหอยใช้อยู่ที่ 5 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ 3 ช้อนโต๊ะ ต่อไปก็ติดแก๊สได้เลยครับ ใช้ระดับเป็นระดับไฟอ่อนนะครับ เติมกระเทียมเจียวเข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มความหอมให้กับน้ำราดของเรานะครับ คนจนเข้ากันดีนะครับ เพื่อนๆก็รอให้ทุกอย่างเข้าเครื่องแล้วก็ลงตัว จากนั้นเพื่อนๆก็นำแป้งสาลีมาหยอดลงไปได้เลย ใส่น้ำลงไปในแป้งสาลีครับ แล้วก็ค่อยๆหยอดลงไปความข้นหนืดแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อได้ที่แล้วก็นำไปราดลงผักกวางตุ้งของเราได้เลยครับ นี่เลยราดไปให้ทั่วเลยครับ เพื่อนๆจะราดทั่วเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะราดแบบตกแต่งจานนะครับ อันนี้ผมก็จะราดแบบตกแต่งจานไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครทำทานเองไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ เพื่อนๆก็ราดไปได้เลยนะครับ ให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูกวางตุ้งน้ำมันหอยง่ายๆของเรานะฮะทำทานเองได้ที่บ้าน อร่อยได้เหมือนทานที่ร้านเลยครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้เลย และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ